สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่มาบอกเกี่ยวกับการสอบกพ.ภาคกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเตรียมตัวสอบกพ.ภาคกค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการบอกว่าการสอบกพ.ภาคกคืออะไรนะคะ วิชาที่ต้องใช้ในการสอบ เกณฑ์การผ่าน ระดับวุฒิการศึกษาที่จะใช้ในการสอบกพ.ได้นะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ การสอบกพ.ภาคกนั้นคืออะไร การสอบกพ.ภาคกก็คือคล้ายๆกับการสอบคัดเลือกบุคคลนะคะ ให้เข้าไปทำงานในหน่วยงานของราชการ ซึ่งการสอบกพ.ภาคกค่ะ เป็นกลาง เป็นหน่วยกลางที่สำหรับคนที่ต้องทำงาน คนที่ต้องการทำงานราชการนะคะ ก็จะต้องไปสอบกพ.ภาคกจากนั้นค่ะ หน่วยงานราชการที่ขาดแคลนคนทำงานนะคะ ก็จะมารับบุคคลเหล่านี้นะคะ โดยการสอบกพ.ภาคกจะต้องสอบกพ.ภาคกให้ผ่านก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์ไปทำงานในหน่วยราชการได้ค่ะ การสอบภาคกพ.ภาคกเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ภาคด้วยกันค่ะ โดยภาคแรกเนี่ยคือภาคก ภาคกเนี่ยเปิดสอบโดยสำนักงานกพ.ค่ะ โดยทุกคนเนี่ยที่จะต้องสอบเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะต้องผ่านภาคกก่อน ถือว่าเป็นด่านเริ่มต้นในการที่จะทำงานราชการนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาคข ภาคขเป็นภาคที่เป็นการสอบโดยเน้นความรู้ความสามารถเฉพาะงานเฉพาะตำแหน่งที่เราจะเข้าไปทำค่ะ และในส่วนของภาคคอค่ะ พูดสั้นๆก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเอง ดังนั้นค่ะ เวลาเราจะเป็นข้าราชการเราจะต้องสอบให้ผ่านทุกภาค ภาคกเป็นด่านเริ่มต้น ภาคขเป็นข้อเขียน แล้วก็เป็นลักษณะงานเฉพาะตำแหน่งนั้นๆ ส่วนภาคคอเป็นการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ระดับวุฒิการศึกษาในการเปิดรับสมัครสอบนะคะ จะมี 4 วุฒิการศึกษาด้วยกันค่ะ ระดับแรกเลยก็คือระดับปวช ระดับที่ 2 คือระดับ อนุปริญญาหรือปวส ระดับที่ 3 คือระดับปริญญาตรี และระดับสูงสุดคือระดับปริญญาโทค่ะ ผู้ที่สอบได้นะคะ เช่นค่ะ ถ้าเราจะลงสอบในปี 64 ค่ะ ถ้าเราจบการศึกษาระดับไหนแล้วเราสามารถลงสอบได้เลย แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังเรียนอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ จะต้องเป็นเทอมสุดท้ายนะคะ ในการจบปีการศึกษานั้นๆ เช่น ถ้าปีการศึกษา 64 น้องๆคนนั้นจะต้องจบ เทอมสุดท้ายของปีการศึกษา 64 ถึงจะลงสอบกพ.ภาคกในปี 64 นั้นได้ค่ะ จากนั้นค่ะ ถ้าเราเลือกสอบในระดับปริญญาตรี และเราผ่านในระดับปริญญาตรีแล้ว เราจะไม่สามารถสอบในระดับที่ต่ำกว่าได้ เราจะไม่สามารถสอบในระดับที่ต่ำกว่าได้ แต่เราสามารถไปสอบในระดับที่สูงกว่าได้ เช่น ถ้าคนที่สอบผ่านในระดับปริญญาตรีแล้วนะคะ จะสามารถไปสอบในระดับปริญญาโทต่อไปได้ค่ะ แต่ไม่สามารถไปสอบระดับปวช แล้วก็ปวส ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อคนที่สอบผ่านแล้วนะคะ สามารถเก็บผลสอบไปได้ตลอดชีพค่ะ สอบผ่านครั้งเดียวนะคะ เก็บผลสอบไปได้ตลอดชีพเลยค่ะ เรามาดูหลักสูตรแล้วก็วิชาที่ใช้ในการสอบนะคะ หลักๆเลยวิชาที่ใช้ในการสอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 วิชาค่ะ วิชาแรกคือวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะ มีคะแนนเต็มอยู่ 100 คะแนน ซึ่งในวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 วิชาหลักๆ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาภาษาไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของวิชาที่ 2 ค่ะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ คะแนนเต็มอยู่ที่ 50 คะแนน และสุดท้ายวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีอยู่ที่ 50 คะแนน ในส่วนของวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ ก็จะเป็นส่วนของพระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา แล้วก็กฎหมายต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้สอบกพ.ค่ะ เรามาดูเกณฑ์การสอบผ่านนะคะ การวัดความรู้ความสามารถทั่วไปในรอบภาคกกันค่ะ จะแบ่งออกเป็น 2 ระดับง่ายๆค่ะ ก็คือระดับต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ และก็ระดับปริญญาตรี แล้วก็ในส่วนของระดับปริญญาโทค่ะ เกณฑ์การผ่านจะแตกต่างกัน ในส่วนของระดับปริญญาตรีแล้วก็ระดับที่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ เรามาดูวิชาแรกคือวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ 60 คะแนน ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษต้องมากกว่าเท่ากับ 50 คะแนน และวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีจะต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 60 คะแนนค่ะ เวลาผ่านต้องผ่านทั้งหมด 3 วิชาหลักๆนะคะ จะผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งไม่ได้นะ จากนั้นเราไปดูในระดับปริญญาโทค่ะ ในระดับปริญญาโทจะแตกต่างกันแค่วิชาเดียวคือวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์จะต้องได้สูงกว่า จะต้องมีเกณฑ์การผ่านอยู่ที่มากกว่าเท่ากับ 65 คะแนน ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 50 คะแนน แล้วก็วิชาลักษณะความรู้การเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 60 คะแนนค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าทุกระดับนะคะ วิชาภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเกณฑ์การผ่านนั้นจะเท่ากัน แต่จะแตกต่างกันตรงวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ซึ่งประกอบไปด้วยวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยค่ะ ในส่วนของระดับปริญญาโทนะคะ จะต้องทำได้มากกว่าค่ะ จะต้องได้มากกว่าประมาณ 5 คะแนนละกันก็คือมากกว่าเท่ากับ 65 แต่ในส่วนของระดับปริญญาตรีเราก็ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีก็คือมากกว่าเท่ากับ 60 คะแนนค่ะ มาดูประเภทของการสอบกพ.ภาคกค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือภาคกแล้วก็ภาคกพิเศษ ในรอบของภาคกเนี่ยเราจะเรียกว่าภาคกทั่วๆไป แต่เรามาดูคำว่าภาคกพิเศษกันว่ามันแตกต่างกันยังไงค่ะ ในส่วนของภาคกรอบพิเศษค่ะ จะเปิดสอบสำหรับผู้ที่สอบผ่านงานของส่วนราชการแล้ว พูดสั้นๆเลยก็คือจะต้องสอบผ่านภาคขหรือภาคคอก่อน ถึงจะมีสิทธิ์สอบกพ.ภาคพิเศษได้ค่ะ อันนี้ก็คือความต่างระหว่างภาคกพ.ภาคพิเศษกับกพ.ทั่วๆไปนะคะ และเราก็มาดูระบบนะคะ การสอบที่แตกต่างกันจะมี 2 ระบบด้วยกันค่ะ ก็คือระบบ Paper and Pencil นะคะระบบ Paper and Pencil หรือพูดสั้นๆว่าเป็นการสอบแบบรอบที่เป็นกระดาษก็คือการฝนนั่นเอง กับการสอบรอบอิเล็กทรอนิกส์หรือเราคุ้นๆกันคำว่า e-exam ความต่างของ 2 ระบบนี้แน่นอนโดยชื่อของมันอยู่แล้ว ก็คือถ้าเป็นรอบ Paper and Pencil จะเป็นการสอบแบบรอบที่เป็นกระดาษเป็นการฝนเอา แต่ถ้าเป็นระบบในการสอบรอบอิเล็กทรอนิกส์จะใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือทำในคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ความต่างอีกอย่างค่ะ ก็คือรอบแบบกระดาษหรือรอบ Paper and Pencil เนี่ยจำนวนที่นั่งนั้นจะมากกว่า รอบอิเล็กทรอนิกส์จำนวนที่นั่งในแต่ละสนามเนี่ยจะน้อยกว่าค่ะ ส่วนรอบกระดาษค่ะ เปิดสอบหมดเลยทั้ง 4 วุฒิการศึกษา แต่ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนมากจะเปิดในสอบระดับแค่ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโท เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในระดับปวช กับปวส มีสิทธิ์สอบได้แค่รอบกระดาษหรือว่า Paper and Pencil ค่ะ แต่ถ้าเป็นระดับปริญญาตรีหรือระดับปริญญาโทเลือกสอบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ แล้วก็ปกติในทั่วๆไปนะในทุกๆปีนะคะ ระบบ e-exam เนี่ยจะเปิดสอบก่อน แล้วก็จะ Paper and Pencil จะเปิดสอบทีหลังค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้สอบนะ ยังไงเราสามารถเลือกแบบใดแบบหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ในปี 63 ค่ะ การสอบรอบ exam กับ paper เนี่ยเลือกแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นปีการศึกษาไม่ใช่ปีการศึกษาปี 64 รอบปี 64 ค่ะ เราสามารถเลือกสอบได้ทั้ง 2 แบบเลยก็คือรอบ e-exam แล้วก็รอบ Paper and Pencil ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการสอบปีไหนๆเนี่ยให้เราดูข้อมูลอัปเดตต่างๆนะคะ จากสำนักงานกพ.ก่อนค่ะ ครูคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบกพ.ภาคกค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบกพ.นะคะ ให้ผ่านกพ.ไปได้ด้วยกันค่ะ